สำนักข่าวต่างประเทศรอยเตอร์ รายงานว่าประธานาธิบดีคนใหม่สายเสรีนิยมของเกาหลีใต้ อีแจ-มยอง ให้คำมั่นเมื่อวันพุธว่าจะฟื้นฟูประเทศจากความเสียหายเกือบสิ้นชาติที่เกิดจากความพยายามประกาศกฎอัยการศึก และจะกอบกู้เศรษฐกิจที่กำลังเผชิญแรงกดดันจากลัทธิกีดกันทางการค้าทั่วโลก ซึ่งกำลังคุกคามการดำรงอยู่ของประเทศค่ะ ชัยชนะอย่างเด็ดขาดของอีแจ-มยอง ในการเลือกตั้งฉุกเฉินเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา นับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของเอเชีย หลังเกิดกระแสต่อต้านความพยายามรัฐประหารที่ล้มเหลว ซึ่งนำไปสู่การสิ้นสุดของรัฐบาลยุนซอกยอน เพียง สาม ปี หลังเริ่มดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอันสั่นคลอนค่ะ อีแจ-มยองต้องเผชิญความท้าทายอันหนักหน่วงที่สุดสำหรับผู้นำเกาหลีใต้ในรอบเกือบ สามสิบ ปี ตั้งแต่การสมานรอยร้าวในประเทศที่ได้รับบาดแผลลึกจากความพยายามประกาศกฎอัยการศึก ไปจนถึงการรับมือกับนโยบายกีดกันทางการค้าของสหรัฐ ซึ่งเป็นทั้งพันธมิตรด้านความมั่นคงและคู่ค้าใหญ่ รัฐบาลอีแจ-มยองจะเป็นรัฐบาลที่มีความเป็นจริง และส่งเสริมการตลาด เขากล่าวหลังพิธีปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่งที่อาคารรัฐสภา สถานที่เดียวกับที่เขาเคยปีนกำแพงเข้าเมื่อ หก เดือนก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกกีดกันโดยกองทหารที่พยายามขัดขวางการโหวตต่อต้านกฎอัยการศึก เขาสัญญาว่าจะลดข้อจำกัดทางธุรกิจเพื่อกระตุ้นนวัตกรรม และการเติบโตทางเศรษฐกิจ พร้อมทั้งให้คำมั่นว่าจะฟื้นการเจรจากับเกาหลีเหนือ โดยยังคงพันธมิตรด้านความมั่นคงที่เข้มแข็งกับสหรัฐ และเดินหน้าอย่างสมดุลในด้านการทูต ทั้งนี้ค่ะ อีแจ-มยองได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการในตำแหน่งประธานาธิบดี โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งแห่งชาติ และเข้ารับอำนาจในฐานะประธานาธิบดี และผู้บัญชาการทหารสูงสุดทันที โดยได้หารือกับผู้นำกองทัพเพื่อรับฟังรายงานด้านความมั่นคง จากผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการ อีแจ-มยอง ได้รับคะแนนเสียง สี่สิบเก้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ จากผู้ใช้สิทธิ์เกือบ สามสิบห้า ล้านคน ขณะที่คู่แข่งฝ่ายอนุรักษ์นิยม คิมมูนซู ได้ สี่สิบเอ็ดจุดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเลือกตั้งที่มีผู้มาใช้สิทธิ์สูงที่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN